ฉันวิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์และรีบวิ่งลงบันไดพร้อมกับกระเป๋าเดินทางในมือ ชุดเดรสสั้นเกือบเลิกขึ้นมา และรองเท้าส้นสูงนี้อาจทำให้ฉันขาหักได้ แต่ว่าตำรวจอยู่ที่หน้าประตูฉันแล้ว ฉันเจอกับตำรวจเข้าที่บันได ภาวนาว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ตำรวจนายหนึ่งหยุดและบอกว่าสาวสวยคุณต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ และรีบวิ่งตามตำรวจนายอื่นไปตามจับอาชญากรต่อ ซึ่งนั่นจริงๆแล้วก็คือฉันเนี่ยแหละ รอดไป พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นฉัน ฉันเคยเป็นผู้ชายที่ใช้ชื่อว่าโจมากว่า 20 ปี แต่ตอนนี้ฉันเป็นสาวสวยผมแดงชื่อแมเรีย และไม่ ฉันไม่ได้แปลงเพศ ตามจริงเพื่อนๆของฉันเปลี่ยนฉันให้เป็นตำรวจ เพื่อเป็นการปลอมตัว ฉันรีบขึ้นรถไฟคันแรกที่เจอที่สถานี หลังจากชั่วโมงผ่านไป รถไฟก็มาถึงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ฉันวางแผนจะหนีมาพร้อมกับกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเงินสด ฉันนั่งอยู่ในรถและเผลอหลับไป จู่ๆก็มีพนักงานตอกตั๋วโผล่มา เขาจ้องมองที่พาสปอร์ตปลอมๆของฉันอยู่สักพักใหญ่ๆ จนผู้โดยสารคนอื่นมองมาทางฉัน ฉันเหงื่อออกเพราะชุดเดรสแนบเนื้อ แต่ฉันพยายามจะยิ้มหวานๆให้ ในที่สุดพนักงานก็กล่าวว่าฉันหน้าตาเหมือนดาราเลย แม้แต่รอยกระบนใบหน้าก็เหมือน ก็แน่แหละ ก็ฉันลอกแบบหน้าตาหล่อนมาเลยนี่นา ช่วงค่ำวันนั้นฉันมาถึงที่เมืองแบ็กวูดจนได้ และหลังจากที่ลงจากรถไฟ พนักงานช่วยถือของก็รีบมาช่วยถือกระเป๋าเดินทางของฉันทันที ฉันเกือบจะต่อยหน้าเขาไปแล้ว แต่ก็นึกได้ว่าเขาแค่พยายามจะช่วยสาวสวยเท่านั้นเอง ฉันส่งกระเป๋าเดินทางให้เขา แล้วเขาก็รีบวิ่งหนีทันที พอฉันถอดรองเท้าเสร็จ ชั่วนั้นก็หายไปแล้ว หมดกันทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีเพียงแค่กระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็เงินประมาณ 2-3 ดอลลาร์ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันอยากจะไปที่สถานีตำรวจ แต่มันต้องเป็นความคิดที่แย่มากๆแน่ๆ ฉันคงต้องนอนที่สถานีรถไฟแล้วแหละคืนนี้ ฉันชินแล้วแหละกับการนอนนอกสถานที่ แต่นี่มันไม่สะดวกสบายสุดๆ วิกผมก็จะหลุดตลอดเวลา แถมยังมีคนไร้บ้านมากวนเกือบทั้งคืน เมื่อถึงตอนเช้าฉันรีบไปหางานทำโดยทันที ฉันต้องหาที่อยู่ในตอนที่ต้องโดนตามจับ ฉันไปที่ร้านรับซ่อมทุกที่ แต่พวกเขามองฉัน แล้วก็บอกว่าสาวสวยอย่างเธอน่ะน่าจะไปเป็นดารามากกว่ามาซ่อมรถนะ เมื่อถึงช่วงอาหารกลางวัน ฉันยอมแพ้ แล้วไปที่ศูนย์อาหารเพื่อหาของว่างกิน ฉันบ่นปัญหาของฉันให้เจ้าของร้านฟัง และหล่อนแนะนำให้ฉันไปทำงานที่โรงเรียนที่อยู่ห่างจากเมืองเล็กน้อย เห็นหล่อนบอกว่าที่นั่นกำลังต้องการครูเพิ่ม ฉันควรจะไปสมัครเป็นครูหรือนอนที่สถานีอีกคืนดี คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วฉันกอดลาผู้หญิงคนนั้นและตีเนียนแอบขโมยสร้อยคอเงินจากเธอมาเป็นของฝากเล็กน้อย ก็มันห้ามใจไม่ได้นี่นะแต่ก็เพื่อการที่จะเนียนเป็นครูได้ เห็นพวกครูมักจะมีสร้อยคออะไรแบบนี้กันเสมอ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งฉันก็มายืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนประตู ฉันเริ่มสับสนทันทีที่เห็นลวดหนามล้อมรอบโรงเรียน ป้ายโรงเรียนเขียนว่าที่นี่เป็นโรงเรียนเตรียมทหารสำหรับเด็กผู้ชาย ก็ดี อย่างน้อยก็ไม่ใช่คุกนะ ฉันผ่านการสัมภาษณ์อย่างง่ายดายแค่ยักคิ้วหลิวตา 2-3 ทีก็เพียงพอแล้ว แต่พอถึงผอ.ผอ.ถามว่าการศึกษาของฉันเป็นอย่างไร ฉันต้องใช้จินตนาการเล็กน้อย ฉันบอกเขาไปว่าฉันเพิ่งจบการศึกษาจากต่างประเทศมาหมาดๆเลยยังไม่ได้รับปริญญาบัตร และตาโง่นี่ก็ดันหลงเชื่อเสียด้วย เขาให้ฉันเข้ามาทดลองงานก่อน นาทีนั้น ฉันได้งานและห้องเล็กๆอยู่ ฉันคงต้องอยู่ที่นี่สัก 2-3 เดือน จนกว่าการสอบสวนจะซาลง และฉันก็จะไปผอ.สัญญาว่าจะให้ฉันเรียนใหม่กับฉัน แต่ทำไมเขาถึงพยายามขนาดนั้นกันนะ หรือว่าตาแก่นี่คิดจะจีบฉัน พระเจ้าช่วย นี่ฉันต้องมาหลบซ่อนจากผอ.ด้วยงั้นเหรอ แค่ตำรวจยังไม่พอสินะ ฉันกังวลมากๆ ก่อนจะสอนวิชาแรก ถ้าหากพวกนักเรียนรู้ว่าฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวรรณกรรมล่ะ แถมหนังสืออย่างเดียวที่ฉันเคยอ่านก็คือหนังสือการ์ตูน แต่โล่งอกไปที ไม่มีนักเรียนมาเรียนเลยสักคน ฉันกำลังจะดูหนัง แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงผอ.ดังออกมาจากข้างนอก นี่ฉันจะต้องเดินไปหาตาแก่โง่นั่น แถมยังต้องใส่ส้นสูงอีก กลายเป็นว่าพวกเขากำลังประกอบปืนไรเฟิลจู่โจมกันอยู่ด้านนอก ฉันคว้าอาวุธมาแล้วทำการประกอบอย่างรวดเร็ว และเล่าเรื่องประหลาดๆเกี่ยวกับดวงวิญญาณทหารที่อยู่ในไรเฟิล ในขณะเดียวกันชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดนักกีฬาก็โผล่มา ปรากฏว่าเขาคือครูพละชื่อทอมนั่นเอง เขามองฉันด้วยรอยยิ้มน่ารังเกียจจนฉันอยากจะฟาดเขาด้วยปืน พระเจ้า ทำไมทุกคนในโรงเรียนนี้ถึงสนใจฉันกันนักนะ แต่ฉันต้องซ่อนตัวจากตำรวจ ฉันไม่อยากติดคุก วันถัดมาครูพละบ้ากามก็มาที่ห้องฉันอีก และบอกฉันว่าฉันเป็นครูที่สวยที่สุดในโลกต่อหน้านักเรียน และชวนฉันไปออกเดทอีกด้วยแถมเขายังทำท่าโอหังเสียด้วย ราวกับคิดว่าฉันก็คงก้มลงแทบเท้าเขาด้วยความสุขแล้วสิ ไม่มีทางซะหรอก ฉันบอกไปว่าฉันไม่สนใจผู้ชาย นัยน์ตาเขาเบิกกว้าง นี่ฉันพูดอะไรออกไปเหรอ เด็กๆหัวเราะกันยกใหญ่ ฉันอายมากๆ แต่นักเรียนในห้องฉันนี่สุดยอดจริงๆ หลังจากที่ฉันเล่าเรื่องโรมิโอและจูเลียตเวอร์ชันที่ฉันคิดขึ้นมาเอง และบอกว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดจากน้าฉันที่อยู่ที่ต่างจังหวัด และนี่ก็เป็นที่ที่ฉันหัดประกอบปืนไรเฟิลเสียด้วย เด็กหนุ่มทั้งหลายต่างดีใจ พวกเขาชอบบทกลอนมาก ฉันคิดว่าฉันเริ่มจะชอบการเป็นครูซะแล้วสิ แต่ทอมก็ไม่ยอมเลิกลาสักที ในห้องอาหารเขาเอาเค้กรูปหัวใจมาให้ฉัน ต่อหน้าครูทุกคน นี่มันน่าหงุดหงิดจริงๆ ฉันทิ้งมันลงกับพื้น และตะโกนบอกทอมว่า ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่จะมารับเค้กบ้าๆแบบนี้นะ ทอมหน้าแดงและหนีออกจากห้องอาหารไป ตะโกนว่าฉันจะต้องเสียใจ ฉันกำลังจะออกข้อสอบครั้งแรก ฉันทำโฟโต้ช็อปใบปริญญาเสร็จ และเริ่มอ่านหนังสือจำนวนมาก ผลออกมาคือฉันออกข้อสอบสำเร็จ โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นที่พึ่ง วันก่อนฉันกังวลจนนอนไม่หลับ ฉันต้องนอนในชุดนอนผู้หญิงที่ไม่สะดวกสบายเอาซะเลย และฉันก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ฉันสะดุ้งลุกทันทีและรีบใส่วิกและแต่งตัว ฉันเปิดประตูออกไปเจอกับนักเรียนของฉันคนหนึ่งกำลังร้องไห้ เขาบอกฉันว่าครูพละที่ชื่อว่าทอมพยายามจะบังคับให้ผมเล่นตุกติกจากการสอบ เด็กคนนั้นต้องให้เงินฉัน และเด็กอีกคนหนึ่งจะเป็นคนถ่ายรูปเอาไว้ ทอมกะส่งรูปนี้ให้กับผู้ปกครองและหนังสือพิมพ์ ฉันโกรธมาก ไม่มีใครมีสิทธิ์มากล่าวหาในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ ฉันพุ่งไปที่ชั้นเรียนพละทันทีในตอนเช้า ทอมดีใจมากที่เห็นฉัน จนกระทั่งฉันบิดตัวเขาด้วยท่าไม้ตายของฉัน เรียนรู้นะจ๊ะเด็กๆ ฉันปล่อยเขาไปตอนที่รู้สึกเหมือนว่าหน้าอกปลอมข้างหนึ่งของฉันมันจะไหลลงมา หวังว่าเขาคงไม่ทันสังเกตเห็นนะ ฉันต้องรีบออกมา แต่หลังจากตอนนั้นฉันก็เครียดมากๆ กลัวว่าเขาจะรู้ความจริงและส่งตัวฉันให้ตำรวจ ฉันกลัวมากๆ ตอนที่ตำรวจโผล่มาที่โรงเรียนในวันถัดมา เขาเรียกครูมารวมตัวกัน และส่งใบประกาศจับที่มีรูปฉันสมัยที่เป็นโจ ทอมจ้องมองใบประกาศสักพักใหญ่ๆ และเหลือบมองมาทางฉัน ลาก่อนเด็กๆ ฉันคงต้องไปจากที่นี่แล้ว ฉันเพิ่งตัดสินใจได้ขณะที่ผอ.เจอฉันที่โถงและขอคุยเรื่องด่วนด้วย ในออฟฟิศ ชายแก่เริ่มพูดเรื่องไร้สาระว่าจะลงสมัครการแข่งแทนฉัน นั่นคงเป็นเหตุที่ทำไมเขาถึงใจดีนะ เพราะเขาหวังจะทำเงินจากฉันนี่เอง ไม่มีทาง ฉันจะไม่เอาอีกแล้ว ฉันไม่อยากใช้ชีวิตจนต้องมาใส่ชุดผู้หญิงและหลบๆซ่อนๆจากตำรวจ ฉันโบกมือลาผอ.และจากมา ฉันเลิกทำงานที่โรงเรียนนั่น ไอเวรทอมจะต้องแจ้งตำรวจแน่ ฉันต้องรีบหนีให้เร็วที่สุด แต่เรื่องไม่คาดฝันก็รอฉันอยู่ที่ห้อง ทอมครูพละร่างใหญ่ ยืนอยู่ที่นั่นถือพาสปอร์ตของฉันอยู่ และของก็ถูกคุ้ยเละไปหมดเวรละ ฉันพยายามจะพูด แต่ทอมดึงวิกของฉัน และส่งใบประกาศที่มีหน้าฉันให้ ไม่มีประโยชน์ที่จะปฏิเสธอีกต่อไป แต่ฉันขอร้องเขาว่าอย่าส่งฉันให้ตำรวจเลยนะ เพราะฉันรักงานนี้มากๆ และจะเริ่มชีวิตใหม่อย่างใสสะอาดอีกครั้ง แต่ทอมจ้องไม่หยุด ในตาเขา ฉันเป็นแค่อาชญากรน่าสมเพชคนหนึ่ง เขาโยนวิกฉันทิ้งและจากไป ตำรวจโผล่มาที่โรงเรียนกลางดึกอีกครั้ง ฉันนึกว่าเขาจะมาจับฉันเสียอีก แต่พวกเขาเดินผ่านฉันไปที่ห้องผอ. ผอ.ถูกควบคุมตัวฐานฉ้อโกง โล่งอกไปที งั้นฉันก็ยังมีเวลาจะพูดทำให้ทอมไม่ส่งตัวฉันให้ตำรวจอยู่ ขณะที่คิดๆอยู่นั้น ทอมก็โผล่มาพอดี กลายเป็นว่าเขาปลาบปลื้มที่ฉันล้มเขาในวันได้ แน่สิ เพราะนั่นเป็นเทคนิคลับจากมาเฟียอิตาลีเลยนะ เขาสัญญาว่าจะไม่ส่งตัวฉันให้ตำรวจถ้าหากฉันสอนเทคนิคนั้น ก็นะ ฉันยอมได้ทุกอย่างนั่นแหละ ฉันป่วยแล้วก็เหนื่อยอ่อน ฉันอยากเป็นครูนะ ไม่ใช่โจรหนีคดี แต่มันไม่ได้ผล ฉันโดนเจ้าของร้านคาเฟ่แจ้งความข้อหาขโมยสร้อยคอ มรดกตกทอดของเธอ ฉันไม่น่าไปขโมยเลยจริงๆ และแล้วตำรวจก็มาที่โรงเรียนอีกครั้ง พวกเขาเข้ามาที่ห้องเรียนและจับฉันต่อหน้าเด็กๆ ในวินาทีสุดท้าย ฉันดึงวิกออก และบอกความจริงกับนักเรียน ฉันไม่ยอมให้ตำรวจเป็นคนบอกแน่ นี่ก็เป็นเดือนที่3แล้วที่ฉันมาติดคุก ฉันยังไม่เปลี่ยนใจเรื่องการเป็นครูหรอกนะ พอฉันออกไปจากคุกได้เมื่อไหร่แล้วก็ฉันต้องหางานทำที่โรงเรียนให้ได้ อดีตลูกศิษย์ของฉันนั้นไม่เคยลืมฉันเลย พวกเขามาเที่ยวเยี่ยมพร้อมกับของฝากเสมอ ฉันอดใจรอที่จะออกจากคุกไม่ได้แล้ว และฉันสัญญาว่าฉันจะเลิกทำชั่วและเลิกสวมชุดผู้หญิงด้วย